คุณผู้ชมคะช่วงนี้กรมอุตุนี่ยังคงเตือนนะออกเป็นคำประกาศหลายฉบับเลยให้ภาคใต้เนี่ยเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักนะคะแล้วก็มีหลายจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะจุดที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากหนึ่งในนั้นรวมไปถึงพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปเลยไปดูปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากแล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานการจัดตั้งและปรับปรุงโครงการระบบระบายน้ำคลองสุไหงปาดีสายเก่าค่ะพร้อมอาคารประกอบซึ่งกรมป่าไม้เนี่ยอนุญาตให้กรมชลประทานดำเนินการแก้ไขปัญหาจัดการน้ำให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงแก้ไขปัญหาที่ดินในเขตป่าสงวนโดยเมื่อวานนี้คุณวราวุฒิบอกเลยนะคะว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ตรงจุดนี้เนี่ยได้รับความเดือดร้อนกันเยอะเลยเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้ามรสุมฝนตกหนักในคลองสุไหงปาดีเนี่ยถ้าตกลงมาหนักเลยเนี่ยก็จะเอ่อล้นแล้วก็เข้าไปทั่วหมู่บ้านรวมไปถึงพื้นที่ทำการเกษตรสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดจากความตื้นเขินของตะกอนในคลองที่มีการทับถมมายาวนานทำให้น้ำที่ไหลผ่านเนี่ยไม่สามารถระบายได้ดีเท่าที่ควรหากจะให้การระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยต้องมีการขุดลอกคลองเพิ่มเติมออกไปอีกนะคะโดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะเรียบร้อยค่ะ
นะครับแล้วก็นำเอาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสุไหงปาดีนะครับชาวนราธิวาสให้กับพวกเราชาวกระทรวงทรัพย์ได้รับทราบซึ่ง พอได้รับเรื่องเป็นเหตุที่ทำให้พวกเราเร่งเดินทางลงมาที่สุไหงปาดีแห่งนี้นะครับพอมาเห็นแล้วว่าพื้นที่ที่จะต้องได้รับการเร่งขุดลอกนะครับมีหลายประเด็นที่ได้รับการบ้านไปในวันนี้แต่ว่าสิ่งที่คิดว่าเร่งด่วนและสามารถทำได้ทันทีเลยก็คือการขุดลอกที่เหลืออีกประมาณหกกิโลจากนี้ไปนะครับคิดว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานไม่เกินเดือนสองเดือนน่าจะเรียบร้อยเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของที่กรมอุทยานเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็จะสามารถทำงานร่วมกับกรมชลประทานในการที่จะเร่งรัดการขุดลอกเพราะว่าพื้นที่คลองที่จะต้องขุดลอกนั้นไม่ได้เยอะนะครับยาวเพียงแค่หกกิโลนะครับกว้างเพียงแค่แปดเมตรลึกเพียงแค่สามเมตรเท่านั้นเองปริมาณดินที่ขุดลอกขึ้นมาก็จะได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสองข้างทางและเมื่อขุดลอกเสร็จแล้วเมื่อเชื่อมกับอีกสองกิโลที่เหลือที่ได้มีการขุดลอกไว้เบื้องต้นผมเชื่อว่าพี่น้องชาวสุไหงปาดีนะครับในบริเวณนี้ทั้งพื้นที่จะสามารถนำเอาความอุดมสมบูรณ์มาให้กับพี่น้องได้สามารถทำการเกษตรแล้วก็นำเอาความชุ่มฉ่ำนะครับในการทำการเกษตรมาให้กับพี่น้องชาวสุไหงปาดีได้
คุณท็อปวราวุธก็ให้ความเชื่อมั่นนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเร่งขุดลอกคลองเพื่อเพิ่มอัตราการระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็หวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมในจุดที่เกิดซ้ำซากได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวด้วยนะคะ
นี่นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่